ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ สี่ อ่างศิลา มีจำนวน สิบสาม โรงเรียน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จำนวน หก โรงเรียน โรงเรียนขนาดกลาง หนึ่ง โรงเรียน โรงเรียนขนาดเล็ก จำนวน หก โรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ สี่ อ่างศิลา จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน และมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ คน กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ สี่ อ่างศิลา มีการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครอบคลุมทุกนโยบาย โดยมีผลงานที่ประสบความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ดังนี้ โรงเรียนบ้านอ่างหินเพียรพิทยาคาร มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสาม คน ปัจจุบันมีนายวิทยาใจบุญ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวปิยฉัตรสุนี ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนได้นำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายเร่งด่วน ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด มาดำเนินการผ่านแผนปฏิบัติการ โครงการและกิจกรรมอย่างเป็นรูปธรรมทุกข้อ โดยเฉพาะนโยบายข้อที่ แปด นโยบายเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ดังนี้ การปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้สะอาด ร่มรื่น มีบรรยากาศน่าอยู่น่าเรียน และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในสถานศึกษา เพื่อรักษาความปลอดภัย สอดส่องดูแลเหตุการณ์ต่างๆภายในสถานศึกษา ร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ในการหาแนวทางร่วมกันดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา การนำนโยบายมาสู่การปฏิบัติ ทำให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่มีความปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น มีบรรยากาศเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง สามารถเป็นต้นแบบในด้านต่างๆ เช่น ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ต้นแบบการประกันคุณภาพการศึกษา ต้นแบบระบบนิเทศภายในชั้นเรียน เป็นต้น โรงเรียนบ้านนาชุม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน บริหารงานโดย นายจงรักวินิต ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาชุม ได้นำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายเร่งด่วน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด มาดำเนินการได้แก่ โครงการส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน โดยได้ดำเนินการกิจกรรมอาหารกลางวัน กิจกรรมแปรงฟันหลังอาหารเที่ยง กิจกรรมกีฬาภายใน กิจกรรมกีฬากลุ่มเครือข่ายสถานศึกษา และการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายของผู้เรียน จากการดำเนินกิจกรรม ได้ส่งผลให้ผู้เรียน ได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศ จำนวน แปด ถ้วยรางวัล ในการแข่งขันกีฬากลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ สี่ อ่างศิลา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านโนนกะหลง มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน ปัจจุบันมีว่าที่ร้อยตรีเสกสรรบัวงาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนได้นำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายเร่งด่วน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดำเนินการผ่านแผนปฏิบัติการ โครงการ และกิจกรรมอย่างเป็นรูปธรรม ทุกข้อ ในด้านการเสริมสร้างทักษะอาชีพ และการมีรายได้ ระหว่างเรียน โรงเรียนดำเนินการกิจกรรมการปลูกเห็ดนางรม การปลูกผักสวนครัว จำหน่ายให้แก่ชุมชน การทำตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ สำหรับวางโทรศัพท์เพื่อจำหน่าย ทำให้นักเรียนเกิดรายได้ระหว่างเรียน รู้จักการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัว พึ่งพาตนเองได้ ไม่สร้างความเดือดร้อนทางด้านการเงินให้แก่ครอบครัว รู้จักคุณค่าของเงินที่หาได้ด้วยตนเอง นำไปสู่ความเข้มแข็งทางด้านการเงินในอนาคต โรงเรียนบ้านแก่งดุกใส มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้น สิบห้า คน ปัจจุบันมีนางสาวจุรีรัตน์ทองรอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางจารุณีโพพรม ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านแก่งดุกใส บริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้ เค ดี เอส แก่งโมเดล จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริมให้ผู้เรียนในทุกระดับได้ลงมือปฏิบัติ มีโอกาสแสดงออก มีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการใช้นวัตกรรมทางการศึกษา และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นผู้นำแห่งนวัตกรรมทางการศึกษา โดยได้เข้าร่วมโครงการครูนวัตกร ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านดอนก่อ มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน ปัจจุบันมีนางสาวนฤดีห้วยใหญ่ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านดอนก่อ ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกิดการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการตามนโยบายสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นภารกิจสำคัญแรกของโรงเรียน Safety First First Student ยึดนักเรียนเป็นสำคัญ ทุกพื้นที่ ทุกกิจกรรม ต้องปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ ด้วยกิจกรรมความร่วมมือ ร่วมใจ ร่วมทำ ของโรงเรียนและชุมชน ด้วยนวัตกรรมทำดีวิถีดอนก่อ โรงเรียนสวยด้วยมือเรา ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา เพื่อปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ ส่งเสริมการอ่าน โดยเน้นกระบวนการเรียนการสอน ภาษาไทยเชิงรุก Active Learning และการอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกระดับชั้น โรงเรียนบ้านโนนสว่าง มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน ปัจจุบันมีนายดุจพงษ์วงศิงห์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนสว่างได้นำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายเร่งด่วน Quick Win มาดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ และกิจกรรมอย่างเป็นรูปธรรม การดำเนินการตามนโยบายสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้สะอาด ร่มรื่น มีบรรยากาศน่าอยู่ น่าเรียน และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ปรับปรุงสภาพภายในห้องเรียนให้มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนการสอน ติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในสถานศึกษา หาแนวทางร่วมกันกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแขมใต้ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน ปัจจุบันมีนางอัญจนาศรีใส ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนได้นำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายเร่งด่วน ควิกวิน มาดำเนินการผ่านแผนปฏิบัติการ โครงการ และกิจกรรมอย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะนโยบายข้อ แปด นโยบายเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ตรวจสุขภาพประจำปีของนักเรียน ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ซ้อมอัคคีภัย โรงเรียนบ้านดอนโดโคกเลียบ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน โดยมีนางจินตนาแสนทวีสุข ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนได้นำนโยบายและจุดเน้น และนโยบายเร่งด่วนควิกวิน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด มาดำเนินการในรูปแบบโครงการและกิจกรรมอย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะนโยบายข้อที่ แปด นโยบายเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้สะอาด ร่มรื่น มีบรรยากาศน่าเรียน และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในสถานศึกษา เพื่อรักษาความปลอดภัย และสอดส่องดูแลเหตุการณ์ต่างๆ ภายในบริเวณสถานศึกษา ร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ในการหาแนวทาง ร่วมกันเพื่อสอดส่องดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนคูน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน โดยมีนางสาวณัฐฐานันท์อารีพงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ขับเคลื่อนการบริหารจัดการโดยใช้รูปแบบริมเขื่อนโมเดล ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา โรงเรียนบ้านโนนคูนได้นำนโยบาย จุดเน้น และนโยบายเร่งด่วน ควิกวิน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่การปฏิบัติ ตามนโยบายข้อที่ สาม การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดทำแผนการบริหารจัดการโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก ให้มีคุณภาพ ภายใต้สโลแกน วิถีคุณภาพ วิถีอนาคต เรียนดี มีความสุข โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณสร้างอาคารเรียนอนุบาล ปรับปรุงแปลงเกษตรและขยายสระน้ำ ปรับปรุงสนามฟุตบอล และสร้างโดมจากผ้าป่าศิษย์เก่า โรงเรียนบ้านโนนคูนได้มีมาตรการส่งเสริม การสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเข้มแข็ง โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน จนได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนบ้านราชเจริญ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน บริหารงานโดย นายอัธยาพิบูลรัตนธาดา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านราชเจริญ โรงเรียนได้นำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายเร่งด่วนควิกวิน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดำเนินการ โดยการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ได้จัดกิจกรรมวันสำคัญ เช่น วันพ่อแห่งชาติ ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรม พัฒนาผู้เรียน กิจกรรมทัศนศึกษา เข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน เสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา ติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในสถานศึกษา สร้างความเข้มแข็ง ระบบแนะแนว การชี้แนะ โคชชิ่ง และการดูแลสุขภาพกาย และสุขภาพจิตของผู้เรียน โรงเรียนบ้านหนองคูน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน โดยมีนายพุทธิพงษ์พุทธพิมพ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนได้นำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายเร่งด่วน มาดำเนินการผ่านแผนปฏิบัติการ โครงการ กิจกรรมอย่างเป็นรูปธรรมทุกข้อ โดยเฉพาะนโยบายเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ ปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้สะอาด มีบรรยากาศน่าอยู่ น่าเรียน และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ การปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน รั้วโรงเรียน สนามเด็กเล่น ติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในสถานศึกษา เพื่อรักษาความปลอดภัย และสอดส่องดูแลเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา ในการหาแนวทางร่วมกันดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา การนำนโยบายสู่การปฏิบัติดังกล่าว ทำให้โรงเรียนบ้านหนองคูน เป็นสถานศึกษาที่มีความปลอดภัย ให้กับผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านแขมเหนือ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน มีนายธีปกรณ์จันปุ่ม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนได้นำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายเร่งด่วน มาดำเนินการผ่านแผนปฏิบัติการ โครงการ และกิจกรรมอย่างเป็นรูปธรรมทุกข้อ โดยเฉพาะข้อที่ สาม การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูออกแบบจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นบทบาท และการมีส่วนร่วมของผู้เรียน โดยการนำเอาวิธีการสอนที่หลากหลายมาใช้ในการออกแบบ จัดการเรียนรู้ และกิจกรรมที่มุ่งเน้นพัฒนากระบวนการเรียนรู้ และเชื่อมโยงองค์ความรู้ ทั้งมีการฝึกปฏิบัติในสภาพจริงที่มีการเชื่อมโยงกับสถานการณ์ต่างๆ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของนักเรียนสูงขึ้น และผลการทดสอบระดับต่างๆ โดยเฉพาะการทดสอบระดับชาติ รวมเฉลี่ยสูงกว่าระดับสพท.และระดับประเทศ โรงเรียนบ้านอ่างหินน้อย เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน บริหารงานโดย นายมนเทียนโมรา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านอ่างหินน้อย จัดกิจกรรมการเรียนการสอน สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามนโยบายข้อที่ สี่ ส่งเสริมการอ่านเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยจัดกิจกรรมการอ่านทุกเช้า และกิจกรรมซ่อมเสริมการอ่านทุกวันหลังเวลาเลิกเรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตสาม และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากการประกวดคัดลายมือพุทธวจนะ ณ โรงเรียนอุบลวิทยาคม จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นการสนองนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตสาม ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถในด้านการอ่านและการเขียนตามระดับชั้น รวมทั้งเพื่อพัฒนาครูผู้สอนให้เป็นครูมืออาชีพ เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จากความสำคัญดังกล่าว กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ สี่ อ่างศิลา ร่วมกับศึกษานิเทศประจำกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ สี่ จึงได้ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการ ห้องเรียนน่าดู คุณครูสอนเก่ง นักเรียนอ่านออก เขียนได้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งนับเป็นปีที่ สี่ ของการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมุ่งเน้นให้ทุกโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย มีการจัดสภาพแวดล้อม และบรรยากาศชั้นเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่พัฒนาผู้เรียน ตรงตามศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล โดยความร่วมมือจากผู้บริหารสถานศึกษาในกลุ่มเครือข่ายและศึกษานิเทศ ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันนิเทศ ติดตาม และประเมินคุณภาพการจัดการศึกษา ตามวัตถุประสงค์ของโครงการอย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง รวมทั้งได้ร่วมกันคัดกรองการอ่าน การเขียนของนักเรียนตามสภาพจริง โดยเฉพาะผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จากการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว ทำให้สถานศึกษาในกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ สี่ อ่างศิลา ทั้ง สิบสาม โรงเรียน มีบรรยากาศ ชั้นเรียน เอื้อต่อการเรียนการจัดการเรียนรู้ ครูทุกคนมีกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามธรรมชาติของวิชา และมีข้อมูลด้านการอ่าน การเขียนของผู้เรียนตามสภาพจริง นำไปสู่การแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม และมีคุณภาพต่อไป
ฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป